ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดารินจะพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ดารินจะต้องปิดหน้าไว้ก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้โควิดแรงค่ะ เพราะว่าดารินต้องทำให้เพื่อนๆกินหลายคนนะคะ วิธีการสับนะคะน้องกบค่ะ อโหสิกรรมนะคะ กับน้องกบนี่เอาเอาไข่เขาออกนะคะ ไข่เขาจะอร่อยมากนะคะนี่นี่นี่ไข่เขานะคะไข่กบค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมีเมนูนะคะ เมนูผัดเผ็ด กบนาค่ะไม่ใช่กบเลี้ยงนะคะ ติดตามน้องลินด้วยนะคะดารินพาเข้าครัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผัดกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ติดตามน้องรินด้วยนะคะที่ช่อง YouTube ค่ะ Rinny Massage ค่ะ ขอสูตรได้ค่ะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ผัดกบนานะคะ อาหารป่าค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าดารินจะทำสูตรง่ายๆหิวมากค่ะ สูตรง่ายๆทำง่ายๆนะคะ แต่เด็ดค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนทำกันนะคะ นี่นะคะ วันนี้เมนูผัดกบนานะคะอันนี้คือวัตถุดิบของเรานะคะนี่ค่ะกะเพราบ้านเรานะคะปลูกเองค่ะปลอดสารพิษค่ะ แล้วเราจะมี ใบมะกรูดนะคะหั่นฝอย แล้วก็กระชายหั่นค่ะแล้วก็เราไม่มีพริกใหญ่เนาะเราใช้พริกจินดา กระเพรานะคะสวยงามมากค่ะ เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะแล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟหรี่ๆนะคะ วิจัยละ เราจะเปิดไฟให้อ่ากลางที่สุดนะคะ แล้วเราจะ ทำการรวนก่อนนะคะ รวนกบก่อนนะคะเพราะว่ากบอ่ะมันจะคาวนิดนึง เราจะรวนแล้วก็เราจะใส่ตัวนี้นะคะ เพื่อดับคาวนะคะ นี่ค่ะ เราจะรวนให้น้ำกบมันออกมานะคะแล้วก็มันจะไม่มีคาวนะคะสูตรง่ายๆนะคะดารินพาเข้าครัวนะคะ ใครชอบ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกด subscribe เพื่อติดตามดารินนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิป อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์นะคะตอบได้ทุกคำตอบค่ะ ส่วนตัวก็ตอบค่ะ เป็นยังไงคะ กบก็กบนานะคะ ผักก็ผักปลูกเอง ทุกอย่างทำเองหมดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เรามาดูหน้าตาผัดกบกันนะคะ ตอนนี้เราเริ่มผัดกบแล้วนะคะ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ปรุง เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ สีสันน่ากินไหมเอ่ย เราจะไม่ชิมนะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่ชูรสค่ะ เราจะใส่ใบกะเพราเลยนะคะ ดูนะคะ แล้วเราจะเร่งไฟนิดนึงให้มันหอมๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทานกับข้าวแล้วก็พริกน้ำปลานะคะ แล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นยังไงคะ ดูนะคะ น่ากินไหมคะ นะคะ แล้วเราก็ตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เราพร้อมเสิร์ฟนะคะ เอ้ยลืมบอกนะคะ สูตรดารินนะคะ จะใส่มะเขือพวงนะคะ ปรุงแต่งให้มีสีสันนะคะ นี่นะคะมะเขือพวงค่ะ เป็นยังไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ